ค่ะขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมแฟนคลับแฟนช่องนะคะมื้อนี้ก็ มาติดตามพ่อสมใจนะคะ ผู้ดูแลปู่เขียนดิน พ่อสมใจเพิ่นก็ฝันดีฝันดีค่ะท่านผู้ชมเพิ่นสิฝัน แบบใดเพิ่นฝันได้เลขได้ค่ะงวดนี้ก็สิไปฟังเบิ่งว่าสิเข้ากันกับเลขปู่บ่นะคะท่านผู้ชมเข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจค่ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องเพื่อจะบ่พลาดแนวทางเด็ดๆดีๆจากทางช่องนะคะเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขแนวทางมีความเสี่ยงเนาะค่ะ
คันตัวใดตัวหนึ่งหนีเราเก้าเขามาแทน คันตัวใดตัวหนึ่งหนีก็เอาสามเขามาแทนนั่นอัน
ก็นี่ก็ยัง ตัวนี้บ่เปลี่ยน
ที่ศูนย์ยัง
ครับ ดีบ่ดีบัก04นี่
ผมเชื่อ
ค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
สวัสดีสวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยค่ะงวดที่แล้ว20พ่อว่ากลับกระสันแม่นสร้างกำแพงวัดได้หลายเติบ พ่อมาอยู่วัดนี่นอนอยู่วัดนี่ได้จักปีจักเดือนนะคะมาอยู่โดดนะบ่คะ
ค่อยได้โดนเลย
จักฮอดปีบ่พ่อจักเสีย
โดนละ ย่างว่าท่านไอ้พ่อ
อืมเกือบพอปีเนาะ
เกือบ
มาอยู่นี่ฝันเห็นหยังแปลกๆแน่บ่พ่อ
ฝันเห็นอยู่ฝันเห็นตั้งแต่ ซุ่ม ไปแล้วละ
อืม
มาหามาได้ไปเล่นน้ำเพิ่น
อืม
ได้ไป ถามได้ไปเว้ากับจากันกับเพิ่น
อืม
ซุ่มไปตายแล้วละว่ามีซุ่มดีดอก
งวดนี้บ่
ซุ่มยั่ง งวดนี้นะ
อ้าวพ่อศูนย์จะบ่มาอีกบ่
มา คือจังที่แล้วจังขี่รถไปบ่ขี่ไปบ่ไปเล่นน้ำซุ่ม
อืม
เป็นมนุษย์เด้แต่ซุ่มตายฝัน
ฝันบ่ค่ะ ฝันว่าขี่รถไป
ขี่รถเนี่ยถ้าเล็กนี่ไปขั้นเนี่ย
อืม
ไปแล้วไปเห็นเฮี้ยนกับเฮี้ยนกับ คือเชียงหน้านี่ล่ะ
อืม
คันมีหลายคนอยู่หั่นเลยนั่นได้เข้าไปเล่น ดีบ่ดีบ่นี้เพิ่นเห็นฮอดพ่อเจ้าของซ้ำ
อืมเอ้า พ่อของพ่อเนี่ย เพิ่นเสียแล้ว
โอ้ยจังว่า20-30 ปีแล้วเนาะ
อืม
อันนี้พ่อนี่ก็เป็นห่วงนี่พ่อนี่ก็เป็นห่วงลูกคือหยังนี่แต่ใดมาตั้งแต่เป็น
อืม
คนก็คือเป็นห่วงผู้เดียวก็เด้หมด
โอ
8-9 คน้ลูกแม่นี่
อัน พ่อพอสิจำอายุเลาได้บ่ค่ะ ว่าเลาได้จักปี
ห้วย จำบ่ได้เด้อ โดนแล้วเนาะ
<laughs>
แต่กี้เพิ่นก็ ตั้งแต่ไปเอาเมียอยู่ปากเก้านั่น เพิ่นเที่ยวไปบอก ถูกดื้อเลยอะเพิ่นเป็นห่วง
เอ้าคันฝันเห็นเพิ่นจั่งซี้ส่วนมากสิเป็นอายุเพิ่นเดะค่ะคุณพ่อ ส่วนมาก
ก็บ่ได้ตีอายุแล้วเที่ยวเพิ่นไป
อืม
ที่เพิ่นก็ เว้าขึ้นมาเด้เลขสองตัวเลยเด้เพิ่นไปบอกลูกกัน
อืม งวดนี้เพิ่นมาบอกบ่ค่ะ
บ่บอกเห็นแต่ว่า เพิ่นมาขี่อัน นั่นจักรยานคันนั้น
อืม
จอดอยู่หั่น
จักรยาน
พอดีเพิ่นสิขึ้นเพิ่นว่าปลดอันขาจังบ่เป็นก็เลยไปปลดให้เพิ่น
มีเลขบ่ล่ะพ่อจักรยาน
บ่มีดอก
เดี๋ยวหนูไปสำรวจ
เอาพอ มาเล่นน้ำตัวนี่เพิ่นก็บ่เว้าบ่ปากเลยเพิ่นว่าเที่ยวจักรยานใส่บุเพิ่นมาปลดขาจังบ่เป็นก็เลยเอาขาจังออกให้เพิ่นเพิ่นเลยขี่ไปแล้วบ่เห็นซ้ำ
โอ้ อืม อืม
หายไปเลย
บัดนี้ รถพ่วงนี่เด้อค่ะพ่อ
รถพ่วงนี่ไปจังซี่ไปเล่นน้ำ จังซี่ไปจังไหนบุไปพ่อซุ่ม ผู้ชายผู้หญิงนั่นล่ะบ่มีซุ่มเป็นมนุษย์ดอกซุ่มตายแล้ว
พ่อเป็นผู้ขี่
ที่ไปเล่นน้ำเขา
ขี่ ซาเล้งนี่
ไปเล่นน้ำเขา
ไปเล่นนำเขา
เขาก็ฮู้จักเขาฮู้จักเขาอยู่ซุ่มนั่นก็ได้
อื
ซุ่มตายนั่นเขาก็ฮู้จักอยู่ก็บอกกันดีๆนี่แหละ
ม
เขาว่าพ่อไปหยังบุ ไปหยังบุกลับมาผมบ่เห็นรถ
อืม
เลยมาถาม เอารถไปใส่ใครเอาไปใส่สนอง จักเอาไผเอาไปใส่ว่าซั่น
อืม
เป็นว่าบอกสิได้ย่างตัวนี้นี่ก็ว่าซั่นแล้ว
อื
ถามหารถบ่เห็น
ม อืมรถคันไหนบ่เห็น
คันนี้เหรอซาเล้งนี่ล่ะ
โอ้ ทะเบียนหยังล่ะพ่อ
ก็นั่นดิก็7ไอ้เท่าไหร่ 857นี่
เอ๊ะ 857โอ้
ว่ามาเจ้าของได้ย่างมาแล้วล่ะ
อื
บ่เห็นรถ
ม
โดนเติบแล้วหูเมือป๊าดโธ่มักมนุษย์เต็มเอารถกูนี่ว่าแต่แล้ว
<laughs>
ก็ออกมาส่องเบิ่งนี่ดิ
เอ้า พ่อสิบ่มาทะเบียนรถซะบ่ค่ะ
ก็ว่าทะเบียนรถนั่นล่ะ
อื ม เน้นเลยเนาะทะเบียนรถพ่อ857หนูก็มักนำอยู่พ่อหนูมัก57นี่ล่ะ
นี่ล่ะป๊าดโธ่บักใดมาขี่รถกูหนีว่าซั่นเลยย่างออกมาส่องประตูเบิ่งเห็นเพิ่นเห็นอืยู่คือเก่าอยู่เอา
อ มคักอีหลี
ฝันความฝัน
อืม แต่ว่าอั่นอยู่นี่พ่อก็ฝันคิ้วอยู่เดะ บางเที่ยเข้าเป๊ะคือกันเดะแต่ว่าฝันสไตล์นี้ถ้าเน้นไปที่ทะเบียนรถเนาะ857
งามอยู่เด้เลขก็เป็ดปูก็มัก
เอ้าหนูมักนำอยู่นี่ 57
เนี่ยเขาก็ฝันอยู่ว่าอัน จะเตรียมฝันว่าอัน
อืม
พ่อนี่ขี่ไปหยังบุกับปู่
ขี่คันใดค่ะ
คันนี้ซาเล้งนี่ล่ะ
โอ้อัน หมู่ของพ่อนี่ก็ฝันเกี่ยวอีก
ฝันว่าเป็น
นั่งไปกับปู่
ไปนั่งไปกับปู่ขี่ไปจักไปหยังว่าซั่น
อ้าวเลขพ่อสิบ่เข้าอยู่บ่ค่ะ
เขายังมาเว้าอยู่นี่เด้เขามาแจ้งความฝันให้ฟังอยู่นี่
อืม
มื้อใดมื้อใดบ่นี่
มาเว้าอยู่วัดนี้เลย
มาเว้าอยู่หั่นนะกินกาแฟอยู่หั่นล่ะมาเว้าอยู่
ป๊าด
เขามาแจ้งความฝันให้เบิ่งนี่
ค่ะ
ว่า ผมเห็นนั่น ลูกพี่นั่นขี่รถซาเล้งไปกับปู่จักไปหยังว่าซั่น
กับปู่เขียนดินเฮานี่ล่ะ
เออบัดนี้ไปมาเพิ่น
โอ้ย
บ่เห็นว่าซั่น
สิบ่แม่นแล้วบ่พ่อ
จักแหล้วก็บ่ได้ว่าเด้อันนี้ก็ได้บ่ว่า
<laughs> มักอยู่เด้นี่พ่อเว้ามานี่มัก57นี่ค่ะ เบิกทรัพย์ก็มักนำอยู่57
ก็บ่ได้ว่าเด้แฮ่งเว้าสู่ฟัง
แต่ว่าหัน พ่อถามอันอายุอันพ่อของคุณพ่อที่เสียไปนี่เด้อ คันฝันแต่ที่แต่เก่าอายุมาเต็มเลยเด้
แม่นบ่
บ่พลาดเลยเด้ค่ะ
เดี๋ยวสิถามน้องลองเบิ่ง
เพื่อตรงกันกับเลขปู่
เดี๋ยวสิถามน้องลองเบิ่งพ่อตาย อายุเท่าใด
จ้ะ
แต่บ้านเลขที่นั่น44มาแต่ใด
บ้านเด็กแต่บ้านคันฝันเห็นเพิ่นต้องเน้นอายุเพิ่นน่ะหนูว่า
เออนั่นล่ะต้องอายุ
แต่ว่าหันมาขี่จักรยาน
เออเห็นมาเพิ่นบ่ปากบ่ดอกมา เดี๋ยวออกมาเพิ่นแม่นพอบัดนี้ คุ้มเอาขาจังลงไวๆอยู่ แต่ว่าสิหาเบิ่งอยู่ดอกว่าเลขไอ้ข้อเลขนั้นมันสิโตใด
จ้าเอาไปหาเบิ่งปะพ่อเฮา
ฮะ
ไปหาเบิ่งปะเผื่อมี
มันสิเห็นอยู่บ่
ขี่จักรยานเนาะ เพราะว่าเรามาขี่จักรยานแหม
เนี่ยเพิ่นมาที่เพิ่นปลดขาจังนั่นบ่ได้บัดนี้ก็ย่างมาปลดให้เพิ่นขาจังนั่น
เออ จ้าแต่ว่าอันมอเตอร์ไซค์นี่เขาฝันเกี่ยวสองคนล่ะเทิงพ่อกับฝัน
อันนี้ ขวัญเจ้าสองคน
เอาให้พี่น้องเบิ่งทะเบียนมอเตอร์ไซค์คุณพ่อนะคะ857ค่ะพี่น้องคันตัดเลนกับ85 87 57นะคะคันแม่นตัดเลนเนาะ พ่อแม่พี่น้องว่าสิเป็นตัวใดสิเป็นทะเบียนรถบ่ก็คอมเมนต์มาใต้คลิปได้ แต่ว่าแอดก็สิพาไปเบิ่งหม่องจักรยานเพิ่นคือกัน เพราะว่าพ่อเรามาขี่จักรยานว่าซั่นไปเบิ่งจักรยาน ว่าสิมีเลขบ่ โอ้ยเพิ่นก็มาเฮ็ดมาสร้างวัดสร้างวาเนาะเพิ่นก็มาสร้างกำแพงวัดซอยปู่
นี่ล่ะ
มานอนเฝ้าปู่อยู่วัด
เห็นเพิ่นมาคุ้มกัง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 
<coughs> หาเบิ่งดู
มาคุ้มกังกังเพิ่นปลดอันนี้บ่เป็นบัดนี้
<laughs>
ก็เลยมาก้มปลดให้เพิ่นเพิ่นเลยขี่ไป
ค่ะ
ก็บ่ได้เบิ่งว่าเพิ่นไปไสดอก
มีเลขบ่ล่ะพ่อ
ว่านี่นี่เด้
เอา24นี่
นี่
ว้ายอีหลี
2514นี่
2514ค่ะ
เออ
พ่อเลขแล้วค่ะ2514เอาบ่แม่นเพิ่นมาบอกเลขบ่พ่อ
เลขที่โตพุ่น เลขที่โตพุ่น
อยู่หม้องใดล่ะ
เนี่ย เบาะนั่งหลังนี่ เนี่ยเพิ่นมาขี่อยู่นี่นะก็เลยเพิ่นเอานี่ออกบ่ได้ก็เลยก้ม
ยืมปากกาเนี่ยค่ะพ่อบัดนี้2514
ดึงออกเพิ่นเลยขี่ไป <coughs>
จักรยาน
มีเท่านั้นละ หาเขียนเอาหมดอันใดก็ได้
เพิ่นขี่จักรยานเนาะ ก็บ่แน่เด้
ว่าเนี่ยแล้ววะ
25แต่ว่า25ก็มาดังอยู่
เดี๋ยวเห็นเพิ่นเป็นพ่อเจ้าของมานี่ อ้าว เพิ่นบ่ปากบ่เว้ากับลูก เอ้า พอมาหยัง อ้อ คิดว่าอยู่ ฮู้เมียขึ้นจั่งค่อยนั่นเด้ เอา พอยังเป็นห่วงตัวนี่ก็ว่าจั่งซี้แล้วล่ะ แต่กี้เพิ่นเป็นห่วง แต่เพิ่นตายใหม่
ค่ะ
ฝันเห็นประจำนะ
ตัวเลขและแนวทางนะคะ แคปหน้าจอไว้ ชอบก็ตาม บ่มักก็ผ่านค่ะ ทางช่องก็เป็นได้เพียงเป็นสื่อกลาง เป็นแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม 37 36 10 มาแต่ไสพ่อ
อันนี้พอเรียบเรียงพอคิดว่ามันสิไปซุมนี้
คิดมัก
ว่าเรียบเรียงเบิ่งแต่ละเช้าละคืน
จ้า คิดมัก
เออ ก็เลยมัก
ค่ะ เอา โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
นี่แต่ว่ามัก นี่ล่ะ ค่ะ มักไอ้ซุม มักตัว 37 เนี่ย เนี่ย ก็เลยเอา 37 เอา 36
พ่อมักตัวใดก็
มักตัวนี้ล่ะ
มัก 37
เออ นี่ล่ะ แต่ว่าก็เลยเอา 36 นำนะ ก็แล้วแต่สิมักนำบ่มักตัดทิ้ง
ค่ะ